กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณทาริน เอฟ ซี จากทางบ้านส่งมานะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่ามีสองผัวเมียคู่หนึ่ง ผัวชื่อว่าอ้น มีอาชีพขับรถแท็กซี่ ส่วนเมียชื่อว่าพี่กุล มีหน้าที่เป็นแม่บ้าน คอยปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาด และคอยหาข้าวหาปลาให้อ้นกิน ไอ้อ้นถึงแม้ว่าจะขับรถแท็กซี่ แต่ก็มีความขยันขันแข็งมาก มันหมายมั่นปั้นมือว่า หากแม้ว่าเงินทองที่มันสู้อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบเอาไว้ มีจำนวนมากสมใจมันเมื่อไหร่ มันก็จะเลิกอาชีพแท็กซี่ และจะกลับไปเปิดร้านขายของชำที่บ้านเกิด พี่อ้นเหนื่อยหรือเปล่าจ๊ะพี่ ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกจ้ะพี่กุล และพี่กุลล่ะจ๊ะ อยู่ที่บ้านน่ะ เป็นยังไงบ้าง ก็สบายดีอะจ๊ะพี่ จับนู่นจับนี่เช็ดเช็ดถูถู เบื่อเหลือเกินน่ะ พี่อ้นฉันอยากจะออกไปทำงานนะจ๊ะพี่ จะไปทำงานอะไรอ่ะ วิชาความรู้อะไรพี่กุลก็ไม่มีเลย ก็นั่นนั่นแหละ ฉันอยากจะออกไปหาอะไรทำมั่งอ่ะ ไปหาทำงานเป็นลูกมือรับจ้างเขาก็ได้ ค่าแรงถูกๆอ่ะ ดีกว่าฉันมานั่งงอมืองอตีนนั่งรอพี่อยู่ที่ห้องนี้นะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่กุล พี่กุลน่ะเป็นเมียพี่ พี่ไม่อยากจะให้พี่กุลต้องทำงานจนเหนื่อยยากลำบาก พี่เคยสัญญากับพี่กุลว่ายังไง พี่กุลจำได้หรือเปล่า จำได้สิจ๊ะ พี่บอกว่าหลังจากที่เราสองคนอยู่กินกันเป็นคู่ผัวตัวเมียแล้วว่า พี่จะทำงานคนเดียว จะไม่ให้ฉันต้องลำบากกับพี่ แต่ว่าเงินทองของเรากว่าจะเก็บกว่าจะกำได้แต่ละบาทมันยากเย็นแสนเข็ญนะจ๊ะพี่อ้น ก็นั่นน่ะแหละ ไม่เป็นไรหรอก พี่กุลอยู่ที่นี่ พี่ขออย่างเดียวอะ ขออะไรอ่ะ ก็ขอแค่พี่กุลรักพี่ ไม่หักหลังพี่ ทำตัวเป็นเมียที่ดี แค่นี้พี่ก็พอใจแล้วล่ะพี่กุล ก็ที่ฉันทำทุกวันเนี้ย ก็ยังไม่ใช่เพราะเป็นเมียที่ดีของพี่ละจ๊ะ ใครๆมาชวนฉันออกบ้านไปเที่ยวเตร็ดเตร่ ฉันน่ะก็ไม่เคยสนอกสนใจนะจ๊ะพี่อ้น ฉันน่ะเฝ้าแต่ตั้งหน้าตั้งตารอว่าพี่เมื่อไหร่จะกลับบ้าน นี่ยังไงล่ะจ๊ะพี่ กับข้าวอร่อยอร่อย อย่างที่พี่ชอบทั้งนั้นเลยอะ โอ้ยจริงๆด้วย แหม มีไข่เจียวหมูสับ แล้วก็ผักลวกน้ำพริก แหมถูกใจพี่จริงๆเลยจ้ะพี่กุล เห็นหรือเปล่าล่ะ ฉันน่ะมีความเป็นกุลสตรีสูงถึงขนาดเนี้ย พี่ต้องไว้ใจฉัน พี่อย่าไปคิดนู่นคิดนี่ ให้ตัวเองอ่ะพลอยทำงานไม่มีความสุขนะจ๊ะพี่อ้น จ้ะพี่กุล ยังไงพี่ก็ขอบใจพี่กุลมากๆนะจ๊ะ ที่พี่กุลรักพี่แถมยังซื่อสัตย์ไม่เคยวอกแวกออกนอกลู่นอกทางเลยแม้แต่ครั้งเดียว พี่มีความสุขจริงๆ พี่เป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเลยจ้ะพี่กุล หืมพูดเยอะพูดแยะเกินไปหรือเปล่าคะ กินข้าวให้อิ่มๆอาบน้ำอาบท่าให้สะอาดสะอ้านเดี๋ยวพี่กุลจะจัดให้แจ่มๆหนึ่งดอกค่ะโหจริงหรือเปล่าเนี่ยจริงหรือเปล่าพี่กุล ก็จริงนะสิคะวันนี้พี่กุลดูหนัง เอ วี ทั้งวันเลยอะฟิตซ้อมร่างกายเอาไว้สู้รบกับพี่อ้นในคืนนี้เลยนะคะโอ้โหถ้าแบบนี้คงจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเอามาต้อนรับพี่จริงหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยใช่ค่ะอย่าถามเยอะแยะมากมายเลยรีบกินข้าวเถอะนะพี่กุลน่ะคันคะเยอรอจะแย่อยู่แล้วเว้อ จ้าจ้าจ้าพี่กุลเดี๋ยวพี่จะรีบกินข้าวแล้วก็อาบน้ำ พี่กุลไปนอนรอที่ห้องนอนได้เลยนะ จ้าพี่อ้น ชีวิตของไอ้อ้นกับพี่กุลดูเหมือนจะมีความสุขมากนะครับท่านผู้ฟัง สองผัวเมียต่างเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันอยู่กันแบบมีความสุขบัวไม่เคยช้ำน้ำไม่เคยขุ่น ไอ้อ้นก็สุดแสนขยันทำงานเก็บเงินเก็บทองได้เท่าไหร่ก็ให้เมียเป็นคนเก็บเอาไว้ทั้งสิ้น แถมไม่ยอมให้พี่กุลออกไปหาเงินนอกบ้าน ก็เพราะว่าไอ้อ้นมันกลัวนั่นเองครับท่านผู้ฟัง มันกลัวว่าพี่กุลจะไปเจอคนอื่นและถึงวันนั้นพี่กุลกับมันอาจจะต้องเลิกร้างห่างรากันก็อาจจะเป็นไปได้ และแล้ววันหนึ่งสิ่งที่ไอ้อ้นกลัวที่สุดก็มาถึง พอเมื่อวันนั้นไอ้เกมเด็กรุ่นน้องที่อยู่ในศูนย์แท็กซี่เดียวกัน วันนั้นไอ้เกมเลิกงานพร้อมกับอ้นมันจึงได้ชักชวนอ้นให้มาดื่มมาดริ้งที่ห้องอ้น อ้นก็ตบปากรับคำเพราะว่าคงจะไม่เสียหายอะไรประการใดไปเพียงแค่สองคนพี่กุลก็คงจะไม่ว่าอะไรแน่นอน พี่กุลพี่กลับมาแล้วจ้ากลับมาแล้วเหรอจ๊ะพี่อ้นเอ้า แล้วพาใครมาด้วยคะเนี่ย อ๋อคนนี้ชื่อเกมเป็นเพื่อนรุ่นน้องของพี่อยู่ที่ศูนย์แท็กซี่ด้วยกันน่ะ พอดีว่าวันเนี้ยเราสองคนได้ค่าเช่าแล้วก็ได้เงินค่าโดยสารมาเยอะแยะมากมาย เหนื่อยสายตัวแทบขาดก็เลยอยากจะพักซะหน่อย เออพี่กุลจ๊ะนี่จะเงิน อืมได้เยอะจริงๆด้วยนะคะพี่อ้นแล้ววันนี้อยากจะกินอะไรอุ๊ยว่าแต่ว่าเพื่อนของพี่ชื่ออะไรคะ ผมชื่อเกมครับพี่ ชื่อเกมอายุเท่าไหร่คะเนี่ย ผมอายุยี่สิบห้าครับอุ๊ยถ้ายี่สิบห้าไม่ต้องเรียกว่าพี่หรอกค่ะเพราะว่าพี่กุลเองก็อายุยี่สิบห้า เท่ากันเลยนะคะส่วนพี่อ้นนะแกสามสิบกว่าแล้วเรียกพี่กุลเรียกสั้นๆดีกว่านะคะ ครับพี่กุล แล้วว่าแต่ว่าพี่อ้นน่ะอยากจะดื่มจะดริงก์อะไรดีล่ะคะ พี่ขอเป็นเบียร์เย็นๆสักหกขวดก็แล้วกัน อุ๊ยหกขวด มันไม่มากเกินไปเหรอคะพี่อ้น ปกติไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่ กินเต็มที่ก็แค่ขวด บางทีก็ไม่หมดขวด เมาคอพับคอแพบไปซะก่อนน่ะ ต้องเดือดร้อนพี่กุลอุ้มพี่ไปนอนด้วย แล้วกินหกขวดแบบเนี้ย จะไม่หลับสลบสลายอย่างไม่รู้ตื่นรู้ฝันเหรอคะ ไม่เป็นไรหรอกนะพี่กุล วันเนี้ยพี่กับเกมน้องรักอ่ะ จะร่วมฉลองกัน ที่เราได้ค่าโดยสารมาเยอะแยะมากมายยังไงล่ะจ๊ะพี่กุล จ้าพี่อ้นถ้างั้นก็รอแป๊บ หลังจากนั้นพี่กุลก็เดินไปที่ร้านค้าที่อยู่บริเวณใกล้ๆนั่นเอง แล้วก็เดินกลับมาพร้อมกับเบียร์เย็นๆถึงหกขวด หิ้วก้องแก๊งก้องแก๊งก้องแก๊งเดินมาตามทาง พอมาถึงบ้านก็เปิดขวดเบียร์เสียงดังโบ๊ะ พร้อมกับหยิบแก้วใส่น้ำแข็งมาเต็มอัตราศึก เรียบร้อยแล้วค่ะพี่อ้น เกมเต็มที่เลยนะจ๊ะไม่ต้องเกรงใจอ่ะ โหยใจดีจริงๆเลยนะครับพี่กุลเนี่ย เมียพี่สุดยอดจริงๆนะครับพี่อ้น มันก็ต้องอย่างนั้นสิ พี่ทำงานเหนื่อยสายตัวแทบขาด พี่กุลน่ะเขาตามอกตามใจพี่ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ว่าแต่ว่าเกมอยากจะกินอะไรเป็นกับแก้มหรือเปล่าอ๋อไม่ต้องอ่ะ พี่นึกออกพอดี พอดีว่ามีปลาแดดเดียวอ่ะ อยู่ในตู้กับข้าว พี่กุลจ๊ะ พี่รบกวนไปเอามาให้พี่ทีเถอะ จ้าพี่อ้นรอแป๊บ หลังจากนั้นพี่กุลก็เดินเข้าไปในครัว หยิบเอาปลาแดดเดียวในตู้กับข้าว เอามาทอดชูชาชูชา เสร็จแล้วก็เดินนำมาส่งคนทั้งคู่ เรียบร้อยค่ะพี่อ้น เกม กินให้เต็มอิ่มเลยนะ ขาดเหลืออะไรอ่ะ เรียกพี่กุลนะจ๊ะ สุดยอดจริงๆนะครับ เมียพี่อ้นเนี่ย เออ ว่าแต่ว่าพี่กุลไม่ดื่มด้วยกันเหรอครับ ดื่มด้วยกันจะดีเหรอครับพี่อ้น พี่กุลน่ะคอไม่ค่อยแข็งเลยค่ะ เอาเป็นว่าพี่กุลน่ะจะนั่งจิบจิบเป็นเพื่อน ร่วมฉลองกับคนทั้งคู่กันแล้วกันนะคะ จ้ะพี่กุล มา มานั่งกินกับพี่ และแล้วพี่กุล ไอ้อ้นกับไอ้เกม ก็นั่งกินเบียร์ร่วมกัน จากหนึ่งขวดก็หมดเป็นสองขวด จากขวดที่สองหมด ขวดที่สามก็ผ่านไป และด้วยความที่ไอ้อ้นมันเป็นคนที่ค่อนข้างจะคออ่อน เบียร์หมดขวดที่สาม ไอ้อ้นคออ่อนก็ถึงกับคอพับไปทีเดียว อุ๊ย เกม พี่อ้นเขาเมาแล้ววะเนี่ย ทำยังไงดีอะฟุบคาโต๊ะแบบเนี้ย น่าอายจริงๆเลยนะคะเกม โหย ถ้าแบบเนี้ยน่าสงสารพี่อ้นจริงๆนะครับ เราสองคนน่ะ ช่วยกันยกแกไปขึ้นที่นอนดีกว่านะครับ ก็ได้ แต่ว่าพี่กุลตึงๆแล้วว่า เริ่มจะเมานิดๆ เริ่มไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงสักเท่าไหร่ เกมช่วยพี่กุลด้วยนะ ครับพี่กุล เดี๋ยวผมจะช่วยพี่กุลให้ถึงพริกถึงขิงเลยครับ พูดอะไรก็ไม่รู้ว่าถึงพริกถึงขิงอะไรอ่ะแค่ยกพี่อ้นเท่านั้นเองนะคะนะคะเกม ได้ครับพี่กุล ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะช่วยยกครับ หลังจากนั้นพี่กุลกับไอ้เกมก็ช่วยกันยกไอ้อ้นคนซื่อไปที่ที่นอนหลังจากนั้นไอ้อ้นก็หลับเป็นตายหลับแบบไม่รู้สึกตัวหลับแบบไม่รู้ตื่นรู้ฝันเลยทีเดียว และหลังจากที่ไอ้เกมกับพี่กุลส่งไอ้อ้นเข้านอนเป็นที่เรียบร้อย พี่กุลกับไอ้เกมก็ยังคงมานั่งดื่มนั่งดริ้งกันต่อ เบียร์หมดสามขวดเหลืออีกสามขวดนะครับพี่กุล ผมอ่ะยังไม่เมาเท่าไหร่เลยแล้วก็ยังไม่อยากกลับบ้านด้วยครับ เอ้าทำไมถึงไม่อยากกลับบ้านล่ะคะที่บ้านเกมอ่ะไม่มีแม่บ้านรออยู่ล่ะคะ ก็ไม่มีสิครับผมมาเป็นชายโสด อายุผมเพิ่งจะแค่ยี่สิบห้าปี อาชีพก็ยังลุ่มลุ่มดอนดอนยังไม่กล้าจะเอาผู้หญิงที่ไหนอ่ะมาลำบากลำบนด้วยหรอกครับ อิจฉาก็แต่พี่อ้นนะครับมีเมียที่ดีอย่างพี่กุลน่ะ ถ้าเกิดว่าผมมีผู้หญิงที่ดีเพียบพร้อมไปซัดทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนพี่กุล ผมเนี่ยก็คงจะเป็นผู้ชายที่มีความสุขไม่น้อยเลยนะเนี่ย แอปแป้ปฏิแกตพูดจริงหรือเปล่าในเกมอย่าพูดให้พี่กุลดีใจสิคะ ฮะ แล้วทำไมพี่กุลต้องดีใจด้วยเล่าก็เอออุ๊ยบ้าจริงเชียวเผลอคิดออกไปซะดังเลยอะ หรือว่าพี่กุลน่ะคิดอะไรกับผมหรือเปล่าครับ หลังจากที่ไอ้เกมพูดจบมันก็ไม่พูดเปล่ามันโผล่ตัวเข้าไปกอดพี่กุล อุ๊ยเกมกอดแบบนี้ไม่ได้นะคะ ทำไมอ่ะผมมารู้นะว่าพี่กุลมีใจให้ผมอ่ะหืมถึงจะรู้ก็ทำไม่ได้พี่กุลมีผัวแล้วว่าและผัวของพี่กุลก็คือพี่อ้นคนที่เปรียบเสมือนพี่ชายของเกมนะคะ โธ่เอ้ยพี่กุลพี่อ้นนะผมก็เพิ่งรู้จักเพียงแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เท่านั้นเอง ก็แค่สนิทสนมกันรู้จักมักคุ้นน่ะ ไม่ได้ถึงกับพี่ชงพี่ชายร่วมสาบานอะไรหรอก พี่กุล ถ้าเกิดว่าให้ผมเลือกระหว่างพี่อ้นกับพี่กุลน่ะ ผมอยากจะเลือกพี่กุลนะ พี่กุลน่ะรู้หรือเปล่าว่าพี่กุลน่ะเป็นผู้หญิงที่ผมใฝ่หามาตลอดชีวิตเลย ผู้หญิงอะไรสวยก็สวย หุ่นก็ดีแถมยังมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามซะอีก <laughs> อุ๊ยเกมจับทำไมตรงนั้นน่ะตรงนั้นจับไม่ได้นะเอามือออกจะจกเข้าไปทำไมอ่ะจะล้วงทำไมคะเกม เอามือออกเถอะ เดี๋ยวพี่อ้นเขาตื่นขึ้นมาเห็นเข้าแล้วจะซวยกันนะคะ โธ่เอ้ยทำไมผมจะไม่รู้อ่ะพี่อ้นน่ะแกหลับเป็นตายหลับแบบไม่รู้ตื่นรู้ฝันขนาดเนี้ยพอหัวถึงที่นอนเท่านั้นน่ะโกนคลอกฟี่คลอกฟี่ขนาดเนี้ย นะครับพี่กุล ผมอดใจไม่ไหวแล้วว่า ไม่เอาอ่ะถ้าเกิดว่าพี่อ้นดูเข้าอ่ะ พี่กุลจะทำยังไงอ่ะ ก็อย่าให้รู้สิ เอ้า ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าเกมได้พี่กุลไปแล้วเกมก็จะไม่ดูดำดูดีพี่กุลใช่หรือเปล่าล่ะคะ โธ่เอ้ยไม่ต้องระแวงสงสัยเรื่องนั้นหรอก ถ้าเกิดว่าผมมีอะไรกับพี่กุลแล้วอ่ะผมก็จะส่งเสียเลี้ยงดูเองอ่ะ จะทำยังไงอ่ะพี่อ้นเขาก็กลับบ้านทุกวันนี่ ก็กลางวันน่ะก็เป็นหน้าที่ของผมส่วนกลางคืนพี่อ้นเขากลับมาก็เป็นหน้าที่ของพี่อ้นเขาแบบเนี้ยพี่กุลก็มีผัวสองคนยังไงเล่าเงินทองก็ได้จากผัวทั้งคู่มีหวังรวยเละรวยเละรวยเละเลยพี่กุล <laughs> ตายคนอะไรอ่ะปากหวานปากหวานแบบถูกใจเหลือเกินค่ะ หวังว่าเกมอ่ะถ้าได้พี่กุลไปแล้วว่าเกมต้องทำตามที่สัญญานะคะ ได้ได้ได้ถ้าอย่างนั้นก็ขอเกมชื่นใจพี่กุลหน่อยก็แล้วกันนะ ก็ได้เร็วๆก็แล้วกันนะเดี๋ยวพี่อ้นตื่นขึ้นมาเดี๋ยวจะซวยเอาได้เดี๋ยวจะ speed speed ยิ่งกว่า The Fast ซะอีก <laughs> จะเร็วๆก็แล้วกัน หลังจากนั้นไอ้เกมจอมเจ้าชู้มันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง มันบรรเลงเพลงรักอันเร่าร้อนเข้าใส่ร่างกายของพี่กุล พี่กุลที่ตอนนี้สวมบทอีกากีโมราวันทองมันก็ได้ตอบโต้เกมรักเกมสวาทอันเร่าร้อนของไอ้เกมและไฟราคะที่สุมอยู่ในอกของพี่กุลมันก็เร่าร้อนไม่แตกต่างจากไอ้เกมเลยทีเดียว ต่างปลดเปลื้องเสื้อผ้าอาภรณ์ของกันและกันออกสุดท้ายก็เหลือเพียงแค่ร่างกายเปลือยเปล่า และในที่สุดไอ้เกมชายชู้แสนชั่วก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากับอีกากีอย่างพี่กุลนั่นเอง และหลังจากที่เสร็จกิจเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองคนก็ต่างอาลัยอาวรณ์ซึ่งกันและกัน จัดไปอีกหนึ่งผลงานเป็นสองรอบด้วยกันหลังจากที่เสร็จสมอารมณ์หมายสุขสมดังใจใฝ่ปองเป็นที่เรียบร้อยไอ้เกมจึงได้เดินทางกลับบ้านแต่ก่อนที่มันจะกลับมันมอบเงินจำนวนสามร้อยบาทให้กับพี่กุลอีกด้วย คุยอะไรไอ้เกมจัดไปตั้งสองดอกได้สามร้อยเองเหรอ โธ่เอ้ยพี่กุลเอาไปก่อนนะพรุ่งนี้ต้องจ่ายค่างวดเขาเอานะเอาไปก่อนสามร้อยแต่รับประกันว่าพรุ่งนี้ทำธุระเสร็จแล้วอ่ะจะมาหาสักบ่ายโมงบ่ายสองอ่ะจะจัดให้อีกสักสองพันบาทนะ ก็ได้ทำตามสัญญาด้วยล่ะนะจ๊ะผัวจ๋าผัวคนที่สอง <laughs> และหลังจากที่ไอ้เกมกับพี่กุลอิ่มหนำสำราญในเพลงรักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองคนก็อาลัยอาวรณ์ซึ่งกันและกันในที่สุดไอ้เกมก็จากไป จนเช้าวันต่อมาไอ้อ้นก็ตื่นขึ้นมามันไม่ได้รู้สึกระแคะระคายหรือสงสัยอะไรแต่ประการใดเลยมันพร้อมที่จะออกไปทำงานตามปกติ เมื่อคืนนี้พี่เมาหลับอ่ะโอ้ยเสียมารยาทหรือเปล่าอ่ะฮะพี่กุล ไอ้เกมมันบ่นอะไรให้พี่หรือเปล่า ไม่หรอกจ้ะพี่เกมเขาไม่ได้บ่นอะไรให้พี่เลยหลังจากที่พี่หลับไปแล้วว่าเกมเขาก็กลับเลยจ้า โอ้โห สงสารน้องมันจริงๆเลยอ่ะเนี่ยหาเวลาอยู่ตั้งนานสองนานกว่าจะได้ดื่มได้ดริงก์กันแล้วพี่อ่ะก็มาเมาซะเร็วเชียว แหม่เสียมารยาทจริงๆไม่หรอกค่ะเกมเองเขาก็กลับบ้านด้วยอารมณ์ดีใบหน้าเขานี่ยิ้มเบิกบานเลยค่ะพี่ อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรเอาไว้คราวหน้าค่อยแก้มือใหม่กับไอ้เกมก็แล้วกันนะจ๊ะพี่กุล จ้ะพี่ พี่กุลนะพร้อมจะแก้มือตลอดละค่ะ อืมดีละ ถ้าอย่างนั้นพี่ไปทำงานก่อนก็แล้วกัน และหลังจากที่ไอ้อ้นเดินทางออกไปทำงานจนเวลาประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆเห็นจะได้ไอ้เกมชู้รักของพี่กุลก็เดินทางมาถึง พี่กุลทำอะไรอยู่วะ หุยรอตั้งนานนะเกมมาทำไมเพิ่งมา โถเอ้ยแม่ก็ต้องดูลาดเลาให้ดีสินี่จ้ะเงิน สองพัน บาทหุยปฏิแกตให้จริงๆด้วยใจดีอีหลีค่ะ นี่ให้ไปแล้ว สองพัน น่ะ จะมีรางวัลอะไรให้เกมหรือเปล่าจ๊ะพี่กุลหู อยู่ดีๆก็จะมาขออะไรอ่ะให้ สองพัน แล้วอยากจะได้อะไรก็เอาเถอะให้มาตั้งเยอะแยะขนาดนี้อ่ะ มา ถ้าอย่างนั้นก็ขออย่างว่าอีกก็แล้วกันนะจ๊ะ <laughs> จ้าเกมแต่ว่าตอนนี้พี่อ้นไปทำงานแล้วว่า ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบเหมือนกับเมื่อคืนนะ ทำตามที่ใจของเกมปรารถนาได้เลย จ้าโอเคถ้าอย่างนั้นก็จะจัดให้ดีเลย และในระหว่างที่ไอ้เกมกับพี่กุลกำลังบรรเลงเพลงรักกันอยู่นั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าไอ้อ้นมันลืมกระเป๋าสตางค์เอาไว้ก็เลยกลับมาเอา พออ้นกลับมาถึงห้องก็พบว่าประตูหน้าห้องนั้นมันปิดไม่ค่อยสนิทสักเท่าไหร่ ด้วยความสงสัยอ้นจึงค่อยๆเดินเข้าไปดู ปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงหัวเราะต่อกระซิกกันระหว่างพี่กุลและเสียงผู้ชายที่มาหาพี่กุลนั้นเสียงมันช่างคุ้นเคยกับเขาเสียเหลือเกิน แต่ก็ไม่มั่นใจว่าผู้ชายที่อยู่ในห้องกับพี่กุลนั้นเป็นใคร ด้วยความที่สงสัยบวกกับอาการโมโห โมโหจนสุดขีดเลยทีเดียว ไอ้อ้นหน้าดำหน้าแดงโมโหกระทุ้งประตูห้องเข้าไปโอ้ย มึงสองคนทำอะไรกันน่ะ ฮะ พี่อ้นพี่กุลไหนบอกว่าพี่อ้นไปทำงานแล้วไง เอาพี่อ้นกลับมาทำไมเนี่ย กูลืมกระเป๋าเงินมึงสองคนทำอะไรกันน่ะหญิงโฉดชายชั่ว พี่อ้น ไอ้เกมมันจะข่มขืนฉันเอ้าพูดแบบนี้ได้ไงอะพี่กุลก็ยินยอมพร้อมใจกันน่ะเราจัดกันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วด้วยอุ๊ยหลุดปาก มึงพูดได้ยังไงเนี่ยไอ้เกมมึงหลุดปากมาได้ยังไงไอ้เลว อ๋อมึงสองคนมีอะไรกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วอาศัยจังหวะที่กูเมาแล้วมึงก็กระดุยกันใช่หรือเปล่าเนี่ย โธ่พี่อ้นผมขอโทษ ไม่ต้องมาขอโทษกูอะมึงสองคนหญิงโฉดชายชั่วไปมึงจะไปไหนก็ไปกันไปให้พ้นสายตากูเลวระยำกันทั้งคู่ผีห่าซาตานตนไหนสิงสู่จิตใจพวกมึงถึงได้กระทำการระยำต่ำช้าถึงขนาดนี้วะฮะ โธ่พี่อ้น พี่อย่าทิ้งฉันเลยนะพี่จำความฝันของเราสองคนได้หรือเปล่าวะว่าเราจะเก็บเงินเก็บทองให้ได้เยอะๆได้เยอะเมื่อไหร่เราจะกลับบ้านไปเปิดร้านขายของชำลืมตาอ้าปากกันยังไงล่ะจ๊ะพี่ ก็ใช่เคยสัญญากันเอาไว้อย่างนั้นฉันจึงสู้เก็บหอมรอมริบประหยัดทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อหวังอนาคตของเรายังไงล่ะพี่กุลก็นั่นยังไงล่ะจ๊ะพี่ไอ้เกมเนี่ยมันเป็นแค่ดอกไม้ริมทางอ่ะฉันแค่หลอกมันเอาเงินมาให้ฉันหวังสักวันว่าถ้าได้เงินเยอะแยะแล้วว่าฉันก็จะถีบหัวส่งมันไปใช้ชีวิตอยู่กินกับพี่ยังมีความสุขยังไงล่ะจ๊ะพี่อ้นผัวจ๋าผัวต้องเชื่อเมียนะเอ้า มึงสองคนนี่ตอแหลจริงๆไปไอ้เกม ไปขนเสื้อผ้าของเมียมึงแล้วมึงจะไปไหนก็ไป โหพี่เมียพี่พูดกับผมขนาดนี้แล้วว่าผมไม่อยากได้แล้วพี่ไม่ได้มึงทำกันขนาดนี้แล้วอ่ะ มึงละเห็ดละเหินไปอยู่ด้วยกันเลย ต่อไปเนี่ยมึงกับกูตัดขาดกันไอ้เกมอีพี่กุลชาติเนี้ยถือว่ากูชดใช้หนี้กรรมให้พวกมึงไปไปขึ้นสวรรค์หรือลงนรกยังไงก็แล้วแต่ใจพวกมึงเถอะ ปะเกมถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันเถอะ ฉันขอเงินติดตัวไปหน่อยนะพี่ไม่ ฉันไม่ให้ ในเมื่อเธอเก่งปีกกล้าขาแข็งขนาดนี้พี่กุลไปได้แต่ตัวเสื้อผ้าอาภรณ์เอาไปได้แต่เงินทองที่ฉันฝากเอาไว้ฉันขอคืนทั้งหมด โธ่เกมทำไงดีเนี่ย ก็ต้องเอาอย่างที่พี่อ้นเขาพูดเอาไว้ก่อนนั่นแหละปะรีบไปกันเถอะดูแล้วแกอารมณ์ร้อนน่ะดีไม่ดีอาจจะเกิดเรื่องราวร้ายแรงได้ไปไปไปตั้งหลักใหม่ก็แล้วกันนะพี่กุล จ้าเกม หลังจากนั้นอีกากีพิกุลก็ได้เก็บเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ของมันแล้วก็หอบขึ้นรถของไอ้เกมจากนั้นทั้งคู่ก็ขับรถจากไอ้อ้นไป ไอ้อ้นเศร้าโศกเสียใจเหลือเกินที่พิกุลเมียรักบังอาจสวมเขาให้มันเข้าจนได้ แต่ไอ้อ้นก็ทำใจได้ ถึงแม้วันนี้พิกุลไม่ทำมันวันหน้าพิกุลก็ต้องทำอยู่ดีเพราะคนที่จิตใจโสมมต่ำช้าอย่างพิกุลวันหนึ่งก็ต้องสวมเขาให้มันจนได้ เมื่อไอ้อ้นสรุปใจได้ดังนั้นจิตใจของมันก็ปลอดโปร่งโล่งสบาย คิดเสียว่าเป็นการฟาดเคราะห์นำสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตของมันนั่นเอง ไอ้อ้นตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่อจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหากแม้ว่าเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงเข้ามาในชีวิตของมันไอ้อ้นก็จะดูให้ดีแล้วจึงจะตัดสินใจครองคู่กับผู้หญิงคนต่อไป ฟากฝ่ายของไอ้เกมและพี่กุลหลังจากที่ทั้งคู่ขับรถออกมาทั้งสองคนก็ทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันขึ้นเสียงกูกูมึงมึงอย่างไม่ให้เกียรติกันอีกแล้ว กูบอกมึงแล้วไอ้เกมผัวกูจะจับได้มึงนี่ไม่ระแวดระวังอะไรเลยโง่เอ้ย โธ่พี่กุล มึงอย่ามาโทษกูคนเดียวสิตัวมึงเองก็ใช่ย่อยอ่ะฮะมึงเป็นคนโทรบอกกูเองอ่ะ แล้วมึงดูเนี่ยถึงเวลาผัวมึงจับได้มึงก็โทษกูมึงอะไรไอ้เลวไอ้เกมมึงมันเลวมึงอ่ะสวมเขาให้พี่มึง แล้วมึงอะไม่เลวหรือไงพี่กุลฮะมึงอะสวมเขาให้ผัวมึงผัวที่สู้อุตส่าห์ทนลำบากมากับมึงอะมึงยังสวมเขาได้แล้วมาโทษกูทำไมเนี่ย และในระหว่างที่ไอ้เกมกับอีพิกุลกำลังเถียงกันอย่างออกรสออกชาติมือไม้ของทั้งคู่ก็ต่างทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน อีพิกุลมันถึงกับใช้ท่าไม้ตาย เอามือขยุ่มหัวของไอ้เกมแล้วก็ดึงกระชากไปกระชากมาจึงทำให้รถแท็กซี่ของไอ้เกมเกิดเสียหลักแล้วก็ได้ตกลงมาจากทางด่วนความสูงนั้นสูงมากเลยทีเดียวหลังจากที่รถคันดังกล่าวตกกระแทกลงมากับพื้นส่งผลให้ไอ้เกมกับพี่กุลคอหักตายคาที่เลยทีเดียว นี่แหละครับท่านผู้ฟังผลกรรมของไอ้เกมและพี่กุลมันได้จบลงด้วยชีวิตของคนทั้งคู่ หากแม้ว่าใครไม่อยากจะประสบพบเจอกับชะตากรรมเช่นเดียวกับไอ้เกมและพี่กุล ก็อย่าได้มีพฤติกรรมเช่นเดียวกันกับคนทั้งคู่ครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ